กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้มาอยู่กับพี่โลบี้กับซ่อง Double God ที่มีไว้แจกตัวละครแจกบัตรเปลี่ยนชื่อแจกเพชรแล้วก็กิจกรรมแจกของต่างๆนะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆจากพี่ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบ แล้วก็กดแชร์ไปยัง Facebook ส่วนตัวแล้วก็กลุ่มต่างๆ ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าคนติดตามครบตามจำนวนพี่ก็จะมาสุ่มแจกให้นะครับผมซองพี่แจกจริงแน่นอนนะครับผมมาเรามาดูตู้ Lucky Royale กันก่อนว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผม โอ้เปิดเข้ามาก็เจอ AK มังกรนะครับผม เอ เค Dragon ตัวนี้จะเป็น เอ เค อ่าดาโค มันจะมีอ่าปีก แล้วก็มีเป็นเหมือนตัวมังกรมาอยู่ในปืนเลย ไม่ใช่แค่ลายนะ มาทั้งตัว <laughs> อย่างเท่อะบอกเลย โอ้โห เพิ่ม damage หนึ่งอัตราการยิงสองความเร็วเคลื่อนที่ลดลง โอ้โห โหดโหดนะครับผม มันจะมีเลเวลหนึ่งนะครับผมถึงเลเวลเจ็ดนะครับผม มันก็จะให้เราเลื่อนขั้นเอานะครับ ผมจะเป็นบู บูฟาร์มดาโค โอ้โห อย่างแจ่ม จะให้เราเรา up ขึ้นตามเลเวลใช่ไหมนี่ไงเลเวลหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเลเวลเจ็ดอย่างแจ่มเลยอะครับน้องๆอืมพี่ก็อยากได้ น้องๆก็อยากได้ใช่ไหมอ่าถ้าคนติดตามครบจำนวนนะพี่แจกให้จริงแน่นอนนะครับ ผมจะสุ่มแจกให้ทุกคนก็ร่วมมือกันนะครับผมคนเล็กๆคนละน้อย กดไลค์กดติดตาม กดแชร์แล้วก็ไปกลุ่มต่างๆ ให้พี่ด้วยนะครับ พี่แจกจริงก็รอดูดิ ติดตามแล้วก็ดูคลิปพี่ไปดิ คอมเมนต์ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากได้นะครับผมอืมแล้วก็ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตามเลเวลใช่ไหมเลเวลหนึ่งก็จะประมาณนี้ อ่ะ เรากดเข้าไปดู โอ้อย่างเท่ครับน้องๆอย่างแจ่ม คันไม้คันมืออยากได้อีกแล้วละสิ แต่พี่มีซองอีโวตแล้วอ่ะ อืม ไม่อยากใช้หลายปืนนะ แต่ตัวนี้มันบวกเยอะเนาะ damage หนึ่งอัตราการยิงสองความเร็ว reload ลดลง โอโอเคอยู่นะ ถ้าสายยิงหัวสายทำให้ไรนี่หึไม่ทันได้ reload ดอกหนึ่งนัดหนึ่งหัวเท่านั้นแหละครับ อืม <laughs> อย่างโหดนะอืม เอาละครับทุกคนเราเข้ามาดู เอ เค Dragon แล้วก็ซองเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวพี่จะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับโค้ดไอเทมที่จะปักหมุดลงด้านล่างนะครับผมเพราะว่าทำคลิปแจกโค้ดพี่ไม่อยากอัดคลิปนานนะครับผมอัดคลิปแค่สองสามนาทีแค่นั้นก็พอนะครับเพราะว่าแล้วเขามาแจกโค้ดนะครับขอแค่น้องๆเข้ามาดูแล้วก็ดูกิจกรรมจากพี่ก็ดีใจแล้วนะครับผมสำหรับโค้ดไอเทมนะครับผมจะมีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่พี่จะปักหมุดลงด้านล่างนะครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อรอร่วมกิจกรรมรับเพชรฟรีแล้วก็รับของฟรีต่างๆจากพี่นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัว bye bye เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม